ดุจน้ำทิพย์ชโลมสุขทุกแหล่งล่า ดุจหยาดฟ้าชโลมไทยให้สมาน มหาวชิราลงกรณ์บวรการ เทพประธานมาสถิตนิมิตชัย พระเมตตาภูลสวัสดิ์พิพัฒน์ราช ทรงเปลืองปราดราชกิจพิสิทธิ์สมัย ทรงโอบเอื้อเกื้อกูลด้วยน้ำพระทัย ทรงครองใจเหล่าประชาด้วยบารมี นับแต่นี้เสด็จขึ้นครองภพ ปวงพระศกนบบังคมพระทรงศรี ขอพระองค์จงเกษมแสนเปรมปรี สดุดีพระทรงยศทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายเลอภพอัคราพรชัย เลขานุการศาลแรงงานภาคสาม ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่ง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอำนาจเจริญ